สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะคันที่อยู่ด้านหลังจ๊ะเอ๋นี่เองนะคะคันนี้จะเป็นรุ่น XLT นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ manual นั่นเองนะคะ ตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ราคา ค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ 904,000 บาทนั่นเองนะคะคันนี้ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ มาชมกันว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊พาชมค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ไฟหน้าของเราก็ยังเป็นไฟหน้า Multi Reflector LED นั่นเองนะคะคันนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกรอบนะคะ ด้านนอกของตัวไฟตัดหมอกตัดด้วยสีโครเมียมนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นตัวอักษร FORD นะคะ เป็นสีทูโทนตัดด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้ม ส้มเหลืองเหลือง จะมองว่าเป็นเหลืองก็ได้นะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ก็ยังเพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้ตัวของกระจังหน้านะคะ มีไฟจิ๋วจุด3จุดนั่นเองนะคะคันนี้เนาะ ตัวฝากระโปรงหน้านะคะของเราตัว Next Gen นะคะ ฝากระโปรงหน้าของเราที่มีขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นทรง power dome นั่นเองนะคะ ให้ มาชมในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะของเรานะคะ ตัวด้านข้างเนาะลูกค้าก็ได้เปลี่ยนในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของเราจะเป็นขนาด 6 นิ้วนั่นเองตีด้วยหมุดนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบตัวนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นเรียบได้เลยนะคะ ยางนะคะ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเป็นยางและแม็กใหม่นั่นเองนะคะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ หน้ายางของเราจะอยู่ที่ 265/70 R16 นั่นเองนะคะ เป็นยาง Monster AT3 นั่นเองนะคะ ลายแม็กเป็นลายมาเวลนะคะ ตัดด้วยสีทองนั่นเองนะคะ เป็นลายแม็กดำตัดด้วยทองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวล้อของเราจะเป็นล้อของ Oasis นั่นเองนะคะ ระบบเบรกด้านหน้านะคะของเราจะเป็นดิสหน้านะคะ แล้วก็เป็นดัมหลังนะระบบเบรกของตัว XLT นะคะคันนี้จะเป็นดิสหน้าดัมหลัง ในส่วนของแก้มข้างนะคะคันนี้แก้มข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงตัดด้วยตัวนี้นะคะ ตัดตรงขอบแก้มข้างจะตัดเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยตัวอักษรนะคะคำว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ถ้าเป็น 10 speed จะเป็น bi-turbo นะคะ จะมีเพิ่มตรงนี้จะเป็น bi-turbo นะคะ ในส่วนของช่องตรงนี้นะคะ อันนี้คือใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เป็นช่องระบายอากาศด้านข้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองด้านข้างได้มุมกว้างเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าตัวหูช้างตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมในเรื่องตัวไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ เจ๊ยังติดตั้งในเรื่องของตัวกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ราวหลังคา อันนี้คือเป็นติดหลอกนะคะ เป็นราวหลังคาคล้ายๆตัว Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวสัตว์โคนนะคะ มาชมในส่วนของตัวลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายภูเขานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายภูเขาเหมือนตัวภูเขาเอเวอเรสต์เลยเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ เป็นลายสติกเกอร์แบบว่าเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบลายไหนนะคะ ถ้าไม่ชอบลายนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนลายได้เจ๊เอ๋มีส่งลายให้ลูกค้าไปดูเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ลายแบบไหนนะคะเจ๊เอ๋มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวลายแม็กเจ๊เอ๋ก็มีให้เลือกเยอะนะคะ ตรงนี้นะ คันนี้แต่งเบาๆนะคะ ไม่ได้แต่งเยอะเนาะ มาดูในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT ขึ้นไปนะคะ จะมีบันไดเหยียบข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวทางด้านหลังนะคะเจ๊เอกก็ยังให้ในเรื่องของตัวครอบไฟท้ายให้นั่นเองนะคะ แล้วยังให้ในเรื่องของตัวกันชนเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนเหล็กของ Outlander นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในเรื่องของตัวสปอตไลท์นะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์นะคะ มาพร้อมห่วงแดงโอเมก้านะคะ ตัวนี้จะเป็นห่วงแดงโอเมก้าใช้งานได้จริงนะคะคันนี้เนาะ มาดูในส่วนของท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ท้ายกระบะของเรานะคะ ก็ยังเพิ่มลายสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของตัวนี้เลยนะคะ เป็นสติกเกอร์ตัดในเรื่องของตัวอักษรเอเวอเรสต์ Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือตัดตัวอักษรคำว่า Ranger คันนี้จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ สีสติกเกอร์ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้สีอื่นก็แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ กล้องถอยนั่นเองนะคะ จะติดตั้งอยู่ตรงใต้นี่เลยนะคะ ใต้โลโก้ของตัว ฟอร์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็ย้ายจากหัวเก๋งนะคะ ย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะนั่นเองนะคะ เพิ่มความชัดเจนให้กับรถที่วิ่งตามคันของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความชัดเจนให้เขานั่นเองนะคะ แล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือเวลาฝนตกนะคะ หนักๆเนาะ ตัวนี้จะได้มองเห็นเวลาเราเบรกรถด้วยนะคะ รถคันข้างหลังที่ตามมาจะได้มองเห็นนะคะ ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุการชนด้านหลังนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ แล้วก็อยากได้ในเรื่องของโปรโมชั่นอยากสอบถามในเรื่องของตัวราคารถนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์แล้วก็โทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 368 1441 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก่อนจบคลิป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888